ครั้นสิบเอ็ดกรกฎา มาบรรจบ เป็นวันครบสถาปนา นากล่าว ขาน ขอรำลึกเกียรติประวัติมีมานานเออ ย้อนวันวานเกิดก่อปจว ไทย พบจำรูนพลเจริญผู้เริ่มก่อปจว มีมานานกาล สมัย เริ่มสร้างชื่อนามให้กล้องไกล เออ สืบต่อได้ปัจจุบันที่มัน คง พอพอพันท่านประเสริฐเกิดความคิด เลือดนักจิตวิทยา ไม่พา ลง สร้างชื่อเสียงของกองพัน ให้มั่นคงเออเออ จะดำรงปจวไทย ให้เรื่อง นาม และเนื่องในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม วันคล้ายวันสถาปนากองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบรอบ ห้าสิบสาม ปี และในวันนี้นะคะได้มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมตั้งแต่เช้า ไม่ว่าจะเป็นพิธีสักการะศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงพิธีสงฆ์และมีการมอบทุนการศึกษา มอบศูนย์การเรียนรู้ ณ ห้องเรียนร้อยปจว รวมถึงมอบโล่รางวัลสำหรับกำลังพลดีเด่น